สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกันยายน คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะ ไม่ขอบคุณไม่ได้เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ บางคนมาคอมเมนต์เนี่ยรู้เลยว่าต้องการให้กำลังใจจริงๆ ขอบคุณมากๆเลย ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ เราย้ำหลายครั้งแล้วว่าพื้นดวงเดิมของคุณสำคัญมากจริงๆ เพราะฉะนั้นดวงที่อ่านไปจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ ส่วนใคร กังวลว่าพื้นดวงเดิมดูอย่างไรอยากรู้อันนี้ทำคลิปให้แล้วนะ ไปหาดูได้ สำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาจนถึง สิบหก ตุลา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่กันย์อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธจรเป็นเกษตรกุมลักษณ์ ดาวเป็นอุดด้วย ดาวเป็นเกษตร บ่งบอกว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีความราบรื่นนะ แล้วดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องของคำพูดการติดต่อสื่อสาร ชาวกันย์ถ้าคุณมีการติดต่อสื่อสารเจรจาเรื่องธุรกิจการค้าต่อเรื่องต่อรองเรื่องผลประโยชน์จะมีความสำเร็จดี สิ่งที่ต้องระวังดาวที่เป็นเกษตรกุมลักษณ์ ทำให้คุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง บางทีเชื่อมั่นจนไม่ฟังใคร อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็มักจะมาจากตัวของคุณเอง ดาวพุธเป็นดาวการงานของคุณด้วย เดือนนี้คุณก็ยังโฟกัสอยู่ในเรื่องของการงาน หรือว่ามีความรับผิดชอบค่อนข้างมาก วันที่สองกันยาดาวพุธดาวประจำตัวเดินถอยหลังกลับไปที่ราศีสิงห์ภพวินาศ ไปทับอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มันสมองคู่ไหวพริบ ทำให้คุณอาจจะมีการกลับไปทบทวนแผนงานของคุณ เพื่อพัฒนาปรับปรุงว่ามีอะไรที่ไม่เป็นไปตามแผนหรือเปล่า ระวังความคิดด้วยนะ บางทีคุณก็คิดมากหรือว่าวิตกกังวลมากจนเกินไป ไพ่ยิปซีประจำตัวตนในเดือนกันยาได้ไพ่แปดไม้เท้า ไม้เท้าปกติแล้วหมายถึงในเรื่องของงาน หมายถึงการเดินทางก็ได้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณก็อาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการงานค่อนข้างมาก อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้คาดหมายนะ มีเรื่องเข้ามาแบบที่ไม่ทันตั้งตัว แต่ข้อดีคือคุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยาย หรือมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ เพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะทำให้คุณพัฒนาศักยภาพของคุณได้ดีขึ้น มีความชำนาญมากขึ้น อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ ในเรื่องการงานพุธดาวการงานของคุณเป็นเกษตรกุมลักษณ์ พอวันที่สองดาวพุธก็เดินถอยหลังกลับไปในภพวินาศ ตัวคุณก็คือดาวพุธเหมือนกัน พอคุณไปอยู่ในภพวินาศคุณก็จิตตก บางทีทำให้ทำอะไรไม่รอบคอบหรือว่ามีความพลั้งเผลอเกิดขึ้น ทำให้การงานของคุณมีความผิดพลาดเสียหายได้ ยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขการบัญชี ต้องระมัดระวังมากๆนะ เพิ่มความรอบคอบมากๆเลย พฤหัสที่เล็งลักอยู่ สิ่งที่จะช่วยให้การงานของคุณผิดพลาดน้อยลงคือการวางแผนอย่างเป็นระบบระเบียบ ทำตามขั้นตอนที่ได้วางแผนไว้ แล้วก็ทบทวนแผนงานด้วยนะว่ามีอะไรผิดพลาดบกพร่อง แก้ไข ถ้าคุณมีปัญหาที่เกินกำลังจริงๆ ให้คุณปรึกษาผู้ใหญ่ที่คุ้นเคยที่สนิทสนมนะ โดยเฉพาะที่เป็นต่างเพศกับคุณ อันนี้จะช่วยคุณได้ เรื่องงานคุณอดทนตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่สิบหกนะ โดยประมาณ เพราะพอวันที่สิบเจ็ดดาวพุธของคุณจะเดินหน้า แต่ว่ายังเดินหน้าอยู่ในภพวินาศนะ ยังอยู่ในราศีสิงห์อยู่ ดาวเป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งราชาโชค พอดาวการงานคุณเดินหน้าเนี่ยจะทำให้คุณพบทางออกของปัญหานะ มีคนช่วย มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ แล้วก็อาจจะมีเรื่องดีๆมาเซอร์ไพรส์คุณด้วย วันเดียวกันดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศ จรมาทับลัคคุณ ศุกร์ดาวการเงินอยู่ในภพวินาศ เรื่องดีๆที่จะเซอร์ไพรส์คุณก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะ เรื่องความก้าวหน้า คุณอาจจะได้เงินจากทางไกลจากต่างประเทศ ได้เงินพิเศษหรือว่าเงินที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ทีนี้อาทิตย์ทับลัคเนี่ยจะทำให้ชาวกันย์มีอารมณ์ที่ค่อนข้างร้อนขึ้น ปกติกันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ ใจเย็นอยู่พอสมควรรอบคอบ แต่อาทิตย์เขาเป็นดาวธาตุไฟ พอมาทับตัวคุณแล้วไฟในธาตุดินมันทำให้ชาวกันจะแข็งขึ้นน่ะ อาจจะไปกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ อันนี้ระวังนิดนึงนะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางแบบกระทันหันได้ ไพ่ยิปซีประจำการงานในเดือนนี้ได้ไพ่ The Tower หน้าไพ่อาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะ มันหมายถึงฟ้าผ่า หมายถึงอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับปัจจุบันทันด่วน ไพ่เตือนคุณในเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นในการเชื่อตัวเองมากจนเกินไปเห็นไหม ทำอะไรประมาทหรือว่าไม่รอบคอบ การงานของคุณก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดเสียหาย หรือคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อน สิ่งที่คุณคาดหมายหรือสิ่งที่คุณดำเนินงานไปอาจจะไม่เป็นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้ จึงได้เตือนคุณว่าอย่าลืมทบทวนแผนงานด้วยนะ แล้วถ้าคุณทำงานด้วยสติด้วยเหตุผลคุณก็จะผ่านไปได้ ในเรื่องของการเงินวันที่สองกันยาดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณก็เข้าราศีสิงห์ อยู่ในภพวินาศด้านดีคือคุณจะได้เงินในสิ่งที่ไม่คาดคิดมีโชคที่ไม่คาดฝันได้เงินลับๆได้เงินที่เปิดเผยไม่ได้หรือว่าได้เงินจากงานลับๆงานพิเศษที่ผู้ใหญ่ให้คุณมาให้โอกาสมานะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ศาสตร์ลี้ลับ ถูกกับดวงนะอันนี้ถือว่าดีหรือทำงานที่เกี่ยวกับบำบัดเป็นนักกายภาพเป็นหมอเป็นอะไรแบบนี้ถูกกับดวงนะได้เงินดีในมุมกลับกัน คุณก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะหรืออาจจะมีเรื่องผิดพลาดเสียหายทางการเงินเกิดขึ้นได้หรือว่าต้องเสียเงินไปโดยที่ไม่มีสาระไม่มีไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะ ตัวคุณซึ่งเป็นดาวพุธไปร่วมกับอาทิตย์ในภพวินาศดาวคู่นี้นี่นอกจากเป็นคู่มันสมองแล้วเป็นคู่ใช้จ่ายตัวเอเลยนะคุณจะใช้เงินเก่งหมดเปลืองไปกับเรื่องไร้สาระเรื่องไม่เป็นเรื่อง เห็นอะไรชอบแล้วก็ซื้อบางทีซื้อมาก็ได้ใช้หรือไม่ได้ใช้นี่ไม่รู้นะเสียเงินซื้อก่อนแล้วเพราะฉะนั้น คิดดีๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวการเงินจะติดขัดได้ดาวการเงินที่อยู่ในภพวินาศอันนี้ย้ำเตือนเลยนะว่าไม่ควรค้ำประกันใครไม่ควรให้ใครยืมเงิน แล้วก็อย่าไปลงทุนอะไรที่ได้เงินคืนเร็วๆนะบางทีคุณก็ถูกหลอกให้ลงทุนได้เหมือนกันถูกหักหลังจากคนที่คุณไว้ใจคนใกล้ๆตัวนั่นแหละที่จะทำที่จะหักหลังคุณน่ะไม่ต้องไปหาไกลนะคนใกล้ๆตัวระวังนิดนึง วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาดาวศุกร์ดาวการเงินทับตัวดาวเป็นนิจ ดาวการเงินเป็นนิจหมายถึงเงินจำนวนน้อยๆแต่คุณจะได้เข้ามาบ่อยๆดาวศุกร์ดาวการเงินจรร่วมดาวอาทิตย์ดาวคู่นี้เขาเป็นคู่สมพลทำให้คุณจะใช้ศักยภาพของตัวคุณเองหรือใช้ความรู้ความชำนาญของคุณเรียกว่าใช้พรสวรรค์ในการหาเงินเข้ามาได้บ่อยๆได้เรื่อยๆอาจจะเป็นเงินจำนวนน้อยๆแต่คุณได้เข้ามาเรื่อยๆได้มาหลายทางนะตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างค่อยๆสะสมมันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นมาได้ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุ เล็งลักคุณแล้วก็เล็งมาที่ดาวศุกร์พฤหัสกับศุกร์ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชค แม้พฤหัสจะพักองศาแต่ยังไงพฤหัสก็ยังคงให้คุณคู่ทรัพย์คู่โชคหมายถึงโชคทางด้านของการเงินการหาเงินได้ง่ายหาเงินได้บ่อยๆพฤหัสเล็งกับอาทิตย์ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ทำให้คุณยังมีโอกาสดีทำอะไรก็มีคนช่วยช่วยเหลือสนับสนุนนะมีคนให้โอกาสอาจจะเป็นเพื่อนฝูงอาจจะเป็นผู้ใหญ่ ทำให้การเงินของคุณมีความมั่นคงขึ้นมาได้ ไพ่ยิปซีทางด้านการเงินได้ไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยสิบเหรียญนี่เป็นที่สุดแล้วนะเป็นความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นชีวิตคุณจะมีความมั่นคงได้ตัวคุณก็มีความมั่นใจในศักยภาพของตัวคุณเองว่าคุณจะหาเงินได้ แล้วคุณก็ทำได้จริงๆนะหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำเพียงแต่สิ่งที่เตือนนะพอคุณหาเงินได้เยอะแล้วก็จะประมาทในเรื่องของการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีด้วย แต่ถือว่าเดือนนี้ดาวเรื่องเงินของชาวกันถือว่ายังดีนะ ในเรื่องของความรัก ดาวพฤหัสดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพปัตตนิดาวเป็นเกษตร คุณที่มีครอบครัวแล้วนะ คนรักคู่ครองก็ยังดูแลเอาใจใส่คุณดีอยู่ อาจจะมีอารมณ์เบี่ยงเบี่ยงวินวีนบ้าง เพราะว่าตัวเขาพักองศานะ อารมณ์บางทีก็ขึ้นขึ้นลงลง ก็ชวนกันเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ ไปวัดไปเที่ยวไปทำบุญ บรรยากาศจะได้ดีขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคู่แท้คู่บุพเพนะ ดาวปัตตนิเป็นเกษตร เพียงแต่ตอนนี้ดาวพักองศาแล้วมันมีอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศมาทับรักคุณด้วย ไปเล็งกับพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยต้องระวัง มีคนเข้ามาจริง แต่ว่าต้องมีคนเป็น เอ่อ ระวังคนที่เขามีเจ้าของอะนะ รักสามเศร้าสี่เศร้าอะไรระวังสักนิดนึงดูดีๆ แล้วแต่ว่าสุขทับรักคุณทำให้คุณมีเสน่ห์คุณก็จะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบเยอะเลือกให้ดีก็แล้วกันนะ แต่ว่าถ้าคนที่เข้ามาเป็นชาวต่างชาติอันนี้ถือว่าได้นะ เพราะว่าวินาศเนี่ยมันหมายถึงชาวต่างชาติได้ ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติเนี่ยต้องระวังมือที่สามระวังรักแทรกรักซ้อนหรือว่าความรักที่อาจจะเปิดเผยไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแอบแอบคบกันไปก่อนอย่างนี้นะไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่ The Devil อันนี้เตือนคนโสดโดยเฉพาะสาวๆเลยนะไพ่เขาก็เตือนในเรื่องของความรักที่ ไปเป็นมือที่สามของเขาหรือรักจนหลงไปรักคนที่เขามีเจ้าของที่เขามีพันธะอยู่นะ ก็ระวังนิดหนึ่ง นี่คือภาพรวมของชาวกันในเดือนกันยายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า